สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คลิปแรกนั้นผม ดันพูดไม่รู้เรื่องพูดเหมือนเสียงอยู่ในลำคอ ผมพอเข้าใจคนฟังอยู่ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ จะพยายามทำคลิปขึ้นมาให้ดีที่สุดครับผม จริงๆแล้ว คลิปนั้น ผมลงไว้เมื่อ2ปีที่แล้วครับ ผมคิดจะทำ YouTube ตอนเมื่อ2ปีที่แล้ว คือผมจะทำคนเดียว แล้วพอทีนี้ มีเพื่อนผม เขาจะทำด้วย ผมก็เลย เก็บคลิปนั้นไว้ เก็บช่องนั้นไว้ ครับ แล้วผมก็ออกไปทำกับเพื่อน แต่ผมขอไม่บอกนะครับว่าชื่อช่องอะไร ทำไปได้ไม่นานนะครับ พอดีว่าผมมีปัญหานิดหน่อย ครับ แล้วผมก็ล้มเลิกความตั้งใจไปเลยที่จะทำ ตอนแรกผมก็เกือบจะลบคลิป 10 อันดับนี้แล้วนะครับ แต่ ผมคิดว่าผมเก็บไว้ดีกว่า เพื่อวันหนึ่งผมอยากกลับมาทำอีก เพื่อ วันหนึ่งนะครับ แต่ ผมต้องขอบคุณสำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ มันทำให้ผมอยากกลับมาทำ จริงๆผมคิดที่จะไม่ทำแล้วครับ จริงๆคือเหมือนมัน จริงมันหลายอย่างครับ มันหลายอย่าง ทั้งเรื่อง ที่บ้าน เรื่องเงิน มันหลายอย่างครับ แต่ตอนนี้ผมจะเริ่มกลับมาทำแล้วครับ ผมฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผม แต่ผมจะไม่ทำเกี่ยวกับพวก10อันดับหรอกครับ มันจะเป็นเรื่องเล่ามากกว่า เดี๋ยวผมจะมี เรื่องมาเล่าให้ฟัง หลายๆเรื่อง ครับผม ตอนนี้ผมก็ทำอาชีพ หลักเลยนะครับ ตอนนี้คือทำรปภ.อยู่ ครับผม แต่ผมก็จะพยายาม ทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูครับผม แล้วผมต้อง กราบขออภัยจริงๆครับสำหรับ <laughs> สำหรับคลิปที่แล้วที่ผมพูดไม่รู้เรื่องเลยอะไรไม่รู้ผมไปฟังเองผมยังหงุดหงิดเลยครับคืออะไรเนี่ย แต่ผมจะ ไม่แน่ผมอาจจะทำใหม่ครับ10อันดับนั้นผมอาจจะ เอามาทำใหม่ เอามาใส่เสียงใหม่ เอาแบบปกติธรรมดาแบบไม่ท่องเลยอันนั้น <laughs> ผมยอมรับว่าผมดูกระดาษ A4 แล้วผมก็ท่องไปด้วย ผมก็ดูผมก็อ่านตามครับมันเป็น คือคน เป็นคนฟังเขาก็หงุดหงิดนะอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ <laughs> ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่คอมเมนต์ติชม นะครับ ผมจะพยายามทำออกมาให้มันดีที่สุดครับ เพื่อสมกับ ทุกคนที่เสียสละเวลามาดูผม ครับผม อะไรดี ตอนที่ผมเลิกทำคลิปไปนะครับตอนนั้นผมก็ทำหลายอาชีพครับ จริงๆก็คิดอยู่ลึกๆเลยครับคิดอยู่ในใจลึกๆเลยว่า จะทำดีหรือเปล่านะ หรือ จะไม่ทำดี มันด้วยความที่ว่ามันหลายๆเรื่องครับมัน ประดังเข้ามาบางที <laughs> ผมก็ ปวดหัว แต่ ตอนนี้ผมมีกำลังใจแล้วครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนแรกนะแค่ผู้ติดตาม100คนผมก็ อุ้ย ใจฟูขึ้นมาเลยอ่ะแบบ เฮ้ยจริงดิ มีคนติดตาม100แล้วเหรออะไรเงี้ย ก็ขอบคุณครับผม <laughs> ผมจะหาเรื่องเล่า อาจจะเป็น เรื่องส่วนตัวแต่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่มาเล่าประวัติผมว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง สยองขวัญ ครับผม ผมจะหา เวลาว่างมาเล่ามาตัดต่อมาใส่ และผมจะไม่ ใส่เสียงเพลงให้มันดังจนเกินไปแบบให้มันนิดเดียวพอ ครับผม แล้วก็ ตอนนี้ผมมาทำงานนะครับก็ขออภัยสำหรับ เสียงรบกวนด้วยนะครับมันมีรถวิ่งไปวิ่งมาพอดี ผมมาเข้าเวรครับ ก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆครับ